3 ทริครวยไวแบบไม่ต้องมีต้นทุนก็ทำได้ ข้อแรกนะครับ ทุกวันนี้สังเกตได้ง่ายนะครับว่าเศรษฐีใหม่เยอะมากนะครับ และยุคนี้เป็นยุคที่คนรวยง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์โลกที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้นะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ความรวยไม่จำกัดอายุไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับ ผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุก็สามารถหาเงินกันได้ง่าย ๆ ทั้งนั้นนะครับ และคนเหล่านี้เขาทำกันยังไง ถ้าเราอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อยากรวยเหมือนเขาให้เราไปสังเกตนะครับว่าเขาทำกันอย่างไร เขามีวิธีคิดยังไง แล้ววิธีการศึกษาทุกวันนี้ง่ายมากนะครับ ให้เราเข้าไปดูในโลกออนไลน์นะครับ ก็จะมีข้อมูลศึกษามากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ และวิธีการหาเงินแบบเดิมๆเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าผลลัพธ์ยังเหมือนเดิมอยู่ให้เราปรับใช้นะครับ กับยุคใหม่ ๆ ว่าคนรวยปัจจุบันนี้เขาทำกันยังไง ถ้ายังทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ผลลัพธ์ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ข้อ2นะครับรู้จักพัฒนาตัวเองนะครับ อยู่เสมอรู้จักพัฒนาตัวเองในด้านบวกนะครับ สังเกตตัวเองดีๆนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ถนัดในเรื่องไหน ให้เรา ต่อยอดในสิ่งที่เราถนัดในสาขาอาชีพนั้นๆนะครับ เราก็สามารถหารายได้จากสิ่งที่เราถนัด โลกทุกวันนี้นะครับ คนจะซื้อของกับคนที่ เป็นมืออาชีพเท่านั้น และข้อสุดท้ายนะครับ รู้จักเป็นคนที่ สื่อสารแบบภาษาง่ายๆ สื่อสารด้วยภาษาคน อย่าสื่อสารด้วยภาษาโรบอทนะครับ หรืออย่าสื่อสารด้วยภาษาที่เป็นทางการมากจนเกินไปทำให้คนเข้าถึงข้อมูลยากนะครับ 3 ข้อนี้เนี่ยถ้าทำได้เราจะหาเงินได้ง่ายนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้